กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมฟิลจาก channel 1434นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Throne and Liberty อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้มาทำบิวหรืออะไรนะครับ แต่ก็จะมาพูดในเรื่องของ trait นะครับ ก็อาจจะยังมีคนหลายคนนะครับที่ยังงงกับเรื่อง trait อยู่นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเรื่อง trait เนาะเผื่อใครยังสงสัยนะครับว่า trait คืออะไรเนาะ trait ก็คือ option ที่เราจะใส่เพิ่มเข้าไปในชุดแล้วก็อาวุธนะครับก็จะเป็น option แบบนี้เนาะจะเป็น option ที่เสริมเข้าไปในชุดแล้วก็อาวุธของเรานะครับทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนะครับก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่อง trait นะครับแล้วก็จะมาดูวิธีชุดของเราหรืออาวุธของเรานะครับมี trait อะไรบ้างเนาะเผื่อใครแบบอยากได้ trait นี้ trait นี้ทำไมอันนี้มันไม่มีนะเราต้องดูก่อนนะครับว่าของเรานะมี trait อะไรบ้างนะทุกคน ซึ่งก็ กดไปที่อาวุธชิ้นที่เราจะดูนะครับ แล้วก็มาดูที่ trait list นะ นี่เห็นไหมมันก็จะมีบอกนะครับว่าอาวุธเรามี trait อะไรบ้างนะก็บางอาวุธนะครับ มันจะมี trait ไม่เหมือนกันนะทุกคนแล้วก็พวกชุดพวกอะไรเงี้ยบางอันมันก็จะมี trait ไม่เหมือนกันนะ ก็มาดูตรงนี้กันก่อนนะครับ ก่อนจะทำ trait ทำอะไรเนาะ เนี่ยเห็นไหมก็มาดูกันครับว่ามีดมีอะไรบ้างก็มี cri มี hit มี heavy attack chance มี humanoid มี max mana มี mana regen นะครับก็ประมาณนี้สำหรับมีดนะครับ แล้วก็จะมีในกรณีของเขาเรียกว่ากำไลเนาะกำไลจะมีอยู่ 2 ตัวนะก็คือผมจะใส่อันนี้กับอันนี้เนาะ แต่ทีเนี้ย trait กำไลของผมตัวนี้มันจะมี max health ด้วยก็คือ max เลือดเนาะเห็นไหมมี max เลือดแล้วก็มี skill damage resist แล้วก็ debuff duration ที่เขาใช้กันนะทุกคนส่วนมากเขาจะใช้อยู่3 op นี้นะสำหรับกำไลเนาะแล้วก็กำไลตัวนี้นะครับมันจะไม่มี op max เลือดนะครับแต่มันจะมีพวก mana แล้วก็ mana regen เข้ามาแทนนะเราก็ดูด้วยนะครับก็จะประมาณนี้ครับแต่ถ้าเป็นกำไลตัวนี้นะเขาส่วนมากเขาก็จะใส่เป็น mana regen แล้วก็ skill damage resist แล้วก็ debuff duration นะครับก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับกำไลบางอันอาจจะไม่มี max เลือดนะก็ดูกันนะครับทุกคนก่อนจะทำ trait ก่อนจะอะไรอย่างนี้เนาะก็จะประมาณนี้สำหรับการดู trait เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำ trait นะครับเราก็กดเข้าไปในช่องตีบวกของเราเนาะนี่เห็นไหม up level transfer แล้วก็มาดูที่ของ trait นะซึ่งวิธีการทำ trait นะครับมันจะมีอยู่ 2 อย่างนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำ trait ของตัวแหวนตัวนี้เนาะซึ่งเราจะต้องกดเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็มันจะมี 2 วิธีนะครับในการทำ trait ก็คือวิธีแรกจะเป็นวิธีการเอา Unlock Stone นะครับมาปลด trait นะครับทุกคนเห็นไหมก็เราก็เลือกเลยนะว่าเราอยากได้ op อะไร ส่วนผมตอนนี้ก็ขาด buff duration นะครับแต่วันนี้นะครับผมจะไม่เอาUnlock Stone มาทำนะผมจะเอาเป็นตัวแหวนมาทำเลยเนาะซึ่งเราจะต้องไปซื้อแหวนที่เป็น Extract เท่านั้นนะทุกคนผมย้ำไว้ก่อนนะผมเห็นบางคนไปซื้อผิดนะครับไปซื้อแบบตัดวงแบบเนี้ยมาใส่นะครับไม่ใช่นะทุกคนไปซื้อ Extract มาใส่เนาะ ก็จะเป็น Extract แล้วก็เราก็เลือก op ที่เป็น Buff Duration อันนี้มานะครับแล้วก็ซื้อมาเลยนะทุกคนถ้าใครจะทำ เพิ่มนะโอเคเดี๋ยวผมก็จะซื้อเลยนะ นี่เห็นไหม400ไม่เป็นไร ผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วจากนั้นนะครับก็ให้กดไปที่หน้าที่บวกนะทุกคน แล้วก็มาดูเห็นไหมมันก็จะขึ้นมาแล้ว ก็จะประมาณนี้นะสำหรับวิธีการทำ trait มันจะมี 2 วิธีนะทุกคนโอเค แล้วก็เราจะมาดูวิธีการสลับ trait กันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะยังไม่ใส่นะทุกคน ก็คือวิธีการสลับ trait นะครับ ก็ถ้า trait ของใครนะครับที่เป็น option ที่แบบไม่ต้องการนะครับ หรือ option แบบห่วยแตกนะครับ ก็แค่กดเข้ามาที่ option นั้นนะ แล้วก็มากด trait conversion นะครับ ตรงนี้เนาะเราก็เอา trait ที่เราไปซื้อมาจากตลาดนะครับ มา convert ไปอีกอันหนึ่งเนาะก็คือเราจะเสียไอหิน convert ด้วย 25 นะครับ แล้วก็จะมีอีกกรณีหนึ่งเนาะก็คือกรณีที่แบบเราเสียแค่ Trait Conversion Stone ตัวนี้นะ ก็คือเรามากดตรงนี้เห็นไหม อันนี้จะเป็นการสุ่มนะครับ สุ่มออกนะไม่ใช่ว่า เราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะ แต่อันนี้จะเป็นการสุ่มออก แล้วก็จะเสีย Trait Conversion Stone เพิ่มเป็น 100 อันนะ อันนี้ก็ลองกดกันดูนะทุกคน ก็ถ้าใครดวงดีก็อาจจะได้ op ที่เราต้องการนะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำ trait ขึ้นมาเนี่ยเราก็กดเข้าไปเลยเห็นไหม ปึ๊บ เห็นไหมเราก็จะได้ op trait ครบเรียบร้อยแล้วก็คือเป็น buff duration เนอะ นี่ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ trait แล้วหลังจากนั้นนะเรามาดูในส่วนของการเพิ่ม trait นะครับก็คือจะเพิ่ม trait ไปเรื่อยๆก็คือจะเพิ่มช่องตรงเนี้ยเห็นไหมที่เมาส์ผมชี้อยู่ก็จะเพิ่มไปทีละช่องทีละช่องทีละช่องแบบนี้การเพิ่มนะครับก็เราจะต้องไปซื้อแหวนอะไรมาก็ได้นะครับเป็นแหวนไม่จำเป็นต้องเป็นวงนี้นะเป็นแหวนอะไรก็ได้ที่เป็น op 3 op นี้นะทุกคน ก็ไปซื้อมาเลยนะแล้วก็เอามาเพิ่มนะทุกคนไม่จำเป็นต้องเป็นแหวนวงนี้นะเป็นแหวนวงไหนก็ได้นะครับแต่ขอให้เป็นประเภทแหวนนะครับซึ่งถ้าเราจะเพิ่มประเภทไหนเราก็ต้องซื้อประเภทนั้นมานะครับเหมือนเสื้อตัวนี้ของผมเห็นไหม ก็ตัวนี้ของผมมันก็มี op ตัวนี้ซึ่งเราสามารถเพิ่ม trait ได้เลยนะทุกคนเห็นไหม แล้วก็แค่ไปซื้อ trait เพิ่มมาก็ไปซื้อแบบ Extract มานะไม่ใช่เป็นซื้อแบบไอ้นี่นะก็เพิ่มไปเลยครับ ปึ๊บ ก็จะประมาณนี้สำหรับการเพิ่ม trait นะทุกคนอันนี้คือของม่วงกับของม่วงก็จะเป็นแบบ 100% นะครับเรามาดูในกรณีของฟ้าบ้างเนอะ ของฟ้าก็เพิ่มได้นะครับแต่ก็จะเพิ่มแค่ 10% เนาะ เดี๋ยวผมจะซื้อมาให้ดูนะครับสำหรับของฟ้าเนาะ ก็เมื่อกี้ผมขาด op Medievation เนื้อของชุด โอเคผมจะหาแป๊บ โอเคโอ้ตัวละ34เลยเหรอแพงจัง อ่ะเดี๋ยวผมลองให้ทุกคนก็ได้มันจะได้แบบง่ายๆนะทุกคนยอมซื้อก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเพิ่ม trait แบบของฟ้านะก็คือมันจะมีโอกาส 10% เห็นไหมในการติดมันไม่ได้ติด 100% นะครับแต่นะครับถ้าสมมติเอา trait ฟ้าอย่างเงี้ยยัดไปนะครับมันก็ จะเพิ่ม blessing ให้เรานะครับ blessing ก็คือตรงนี้เห็นไหมค่า blessing ก็จะทำให้เรานะครับเพิ่มโอกาสติดไปเรื่อยๆนะครับยิ่งเรายัดของฟ้ามากเท่าไหร่แล้วมันยิ่งแตกไปเรื่อยๆนะครับมันก็มีโอกาสที่จะเพิ่ม blessing ตัวนี้ให้เราเรื่อยๆเนอะ จนกว่าแบบจะกดแบบ 100% นะก็คือถ้าเรากดของฟ้าอันเนี้ยแตก1ครั้งมันจะเพิ่ม blessing มาทั้งหมด40นะครับ40ก็เท่ากับ 8% นะครับเราจะต้อง ถ้าเราจะเอา 100% เราจะต้องกดเสื้อฟ้าตัวเนี้ย12ตัวซึ่ง12ตัวถ้ามันแตกหมดแล้วเราเอาตัวที่13นะครับมากดแล้วกดใช้ blessing ตรงเนี้ยมันก็จะเป็น 100% ไปเลยนะครับมันมีวิธีการทำ Trait แบบถูกๆด้วยอ่ะถ้าสมมุติใครแบบไปเจอของฟ้าราคาถูกแล้วเอามายัดแต่ของม่วงราคาแพงอย่างเงี้ยก็คุ้มนะครับซึ่งเราก็ลองดูราคาสีฟ้าแล้วก็ราคาสีม่วงนะครับยิ่งถ้าราคาสีม่วงแบบราคาแบบ700 up หรือเป็นพวกแหวนอย่างเงี้ยแบบ700 up อะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าเอามาทำแบบเป็น blessing 100% เนอะแต่เราก็ไปหาออฟแหวนที่แบบกระจอกกระจอกมาเปลี่ยนก่อนก็ได้แล้วก็เอามาเก็บ blessing ก็ได้นะครับสำหรับตัว blessing เนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะเพิ่มให้ดูนะ นี่เห็นไหมมันก็จะแตกแล้วก็จะเพิ่ม blessing มา40เนาะ นี่ก็จะประมาณนี้สำหรับ ตัวของฟ้าแล้วก็จะเพิ่ม blessing ไปนะครับก็ประมาณ500อ่ะประมาณ500นิดๆอ่ะกดแบบ 100% นะทุกคน ประมาณนี้สำหรับการเพิ่ม Trait แล้วก็ blessing นะอ่ะก่อนจะไปนะครับเดี๋ยวผมจะแถมไอ้นี่ให้อีกหน่อยละกันก็คือการหา Unlock Stone นะครับเผื่อใครสงสัยนะว่า Unlock Stone หาจากไหนนะครับ มันก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 วิธีนะซึ่งเราจะต้องมาที่ร้าน craft นะครับแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็ไปที่รูปถุงเนาะแล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างครับเห็นไหมมันจะมีถุงสีน้ำตาลอันนี้เขาจะให้เรา craft นะครับแล้วเราก็จะได้ Trait Unlock Stone 3 อันต่อ 1 ถุงนะครับส่วนวัตถุดิบในการ craft นะครับก็คือจะเป็นเหรียญของดันแต่ละดันนะครับทั้งหมด 6 ดันนะใช้อย่างละ 1 เหรียญนะครับเราก็ไปลงดันให้ครบทุกดันนะครับเพื่อมาทำ Unlock Stone นะครับนี่เห็นไหมก็ 10 อันเท่ากับ 30 นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญ Unlock Stone ส่วนวิธีที่2นะครับเราจะต้องไปหาจาก Mythic Portal นะครับ Mythic Portal คืออะไรเดี๋ยวผม warp ไปให้ดูแล้วกันโอเค เราก็ warp มาหา Mythic Portal กันนะครับ Mythic Portal ก็คือนี่เห็นไหมไอ้ลูกกลมๆอันเนี้ยที่เขียนว่า Mythic Go เดี๋ยวเราจะบินไป นี่แล้วก็ นี่มันจะเป็นลูกแดงๆอย่างเงี้ยซึ่งเราจะต้องเปิดไอ้ Mythic Portal อันเนี้ยที่เป็นลูกแดงๆอย่างเงี้ยเปิดจนกว่ามันจะเขียนตรงกลางจอว่ามี Mythic Portal ปรากฏตัวนะครับ เดี๋ยวผมเปิดก่อน โอเคอันนี้ไม่มีนะแล้วก็มีโอกาสได้พวก Trait พวกอะไรด้วยนะครับเผื่อใครมาหาด้วยนะโอเคเดี๋ยวผมไปเปิดอีกกันแต่อันนี้ก็ต้องสุ่มเอาเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเราเปิดแล้วเราจะได้นะครับมีโอกาสสุ่มออกด้วยนะ นี่ มันจะมาไหมอะประเด็นเลยคือผมเหลืออีกแค่3อันเองกุญแจ มันจะมาเปล่าไม่รู้นะ ถ้าไม่มาก็คือจบ <laughs> ผมว่าไม่มาแล้วว่ะทุกคนเพราะว่าดวงผมน่าจะไม่มีละวันนี้ที่ถ้าไม่มานี่ไม่มีบอกเลยนะว่าไอ้ Mythic Portal อันใหญ่นี่คืออะไรนะ มันไม่มาจริงๆว่ะทุกคน <laughs> ดวงผมแม่งไม่มีแล้ววะเหลือกุญแจอันสุดท้ายแล้ววะ อันสุดท้ายแหละไม่รู้ว่าจะออกไหมนะ ถ้าไม่ออกนี่คือแบบดวงซวยมากนะ โอเคออกครับนี่เห็นไหมมันจะเขียนบอกว่ามี Mythic Portal เกิดนะทุกคน อ่ะเราก็เดินไปดูได้เลยครับก็คือมันจะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมมันจะเป็น area Mythic Portal นะครับเราก็ไปหาลูก Mythic Key อันใหญ่นะครับเปิดมันก็มีโอกาสสุ่มออกเป็น Unlock Stone ด้วยนะครับก็จะออกทั้งหมด5อันนะครับถ้าออกนะ แล้วก็มีโอกาสได้ของอีกมากมายนะครับพวกคันเบ็ดสีม่วงเอยอะไรเอยก็อยู่ในนี้หมดเลยนะ แล้วก็พวกม็อบที่แบบได้จากบอสก็มีโอกาสออกเหมือนกันนะครับแต่กี่เปอร์นั้นก็ไม่รู้นะ ตรงนี้ไม่มีเนาะ ถ้ามาเปิดที่โฟนอสอ่ะเปิดตรงออกอ่ะผมรู้อยู่ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง น่าจะอยู่ตรงนี้ ตรงแท่นนี้ ที่เมาส์ผมชี้เนี่ยแท่นเนี่ยนะฮะจริงด้วย ผมมาเปิดบ่อยเท่านั้น มาสุ่มกันว่าจะได้อะไร เราก็เปิดไปครับ แต่เห็นไหมได้ Lockstone พอดีเลย5อันไม่เหมือนรู้อะว่าเราจะทำคลิปให้ดูและได้ด้วยโอเค เนี่ยก็จะประมาณนี้สำหรับวิธีการหา Lockstone ก็มีโอกาสออกใน Mythic Portal ด้วยนะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งมันจะมีพวกกิจกรรมพวกเนี้ยที่มันเขียนว่า co-op รู้สึกว่าน่าจะเป็น แบบ co-op อย่างเดียวนะ Requiem อะไรอย่างเงี้ยที่แบบระดับสูงๆขึ้นไปนะครับมันมีโอกาสที่จะได้Unlock Stone ด้วยนะครับต้องคะแนนดีเนาะถ้าคะแนนดีรู้สึกว่าเขาจะแจก Unlock Stone ด้วยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้าติด top อะในนี้มันอาจจะไม่บอกครับแต่ถ้าติด top รู้สึกว่าน่าจะได้นะผมเคยได้อยู่แล้วก็อันสุดท้ายนะครับที่จะหาได้นะครับก็คือจาก mission ของ quest weekly นะครับก็คือตัวนี้เนาะ เราก็ต้องทำ quest weekly ให้หมดนะครับเราก็จะได้ Unlock Stone ตัวนี้เพิ่มอีก30นะครับแต่อันนี้ก็จะต้องสุ่มด้วยนะครับว่าเราได้ของดีไหมจากในนี้นะถ้าเราได้ของไม่ดีก็เอา Unlock Stone ได้เลยครับเพราะว่าคุ้มสุดแล้วเอาไว้เปิด trade ซึ่งผมก็ ทำครบอยู่แล้วนะก็จะได้ทั้งหมด30อันแต่ถ้าใครทำไม่ครบนะครับก็จะได้ลดลงไปนะครับทีละ2 2 2นะก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับ Unlock Stone โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เรื่อง trade ก็จะประมาณนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมี trick อะไรมาบอกก็รอติดตามได้เลยนะครับโอเคทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเจอกันนะผม